โปรตุเกสผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม F อย่างแน่นอนแล้ว หลังจากขยี้ตุรกี 3-0 และต่อไปคือสิ่งที่ผู้ชมทางบ้านแบบผมอยากจะบอกทุกท่านสั้นๆ 1. หลังทุกทีมลงเล่น 2 นัดแรกทีมขนมฝอยทองคือทีมที่โชว์ฟอร์มได้ไฉไลเป็นบ้าที่สุดทีมหนึ่งเกมล่าสุดโรแบร์โต มาร์ติเนส ปรับระบบเป็น 4-3-3 และผู้เล่นแค่ตำแหน่งเดียวด้วยการเอาแบ็คขวาอย่างดิโอโก ดาโลออกแล้วใส่ชาวปาลินญาลงมาเสริมในแดนกลางเกมสมดุลขึ้นเยอะเลย 2. เกมจู่โจมของโปรตุเกสรวดเร็ว และเด็ดขาดมากขึ้นบรูโน่ แฟร์นันด์กับแบร์นาโด ซิลวาขับเคลื่อนเกมรุกกันสนุกสนาน เมื่อมีโอกาสพวกเขาไม่พลาดแถมยังมีดวงมาส่งเสริมอีกต่างหาก 3. ประตูนำ2-0 ชาวกานเซโลแทงลูกไปที่ว่างแล้ว พี่โดไม่ยอมสับตีนไปเอา แต่พอเงยหน้ามาอีกทีลูกข้ามเส้นเข้าประตูไปซะงั้นจากการสื่อสารที่ผิดพลาดเองของคู่แข่ง ผู้รักษาประตูทะเลอทะล่าออกมาผิดจังหวะขณะที่กองหลังก็ไม่ควรจะคืนหลังให้มันตรงกรอบแบบนั้น แบบนี้เรียกว่าทั้งเก่งและเฮงชัดๆ 4. เกมรับก็เหนียวแน่น เปเป้บนวัย 41 ขวบเคยได้ชื่อว่าเป็นจอมโหดโรคจิตถึงขนาดได้นามสกุลแบบไทยๆว่าปะประมุขทว่าหากสังเกตให้ดีจะพบว่าปราการหลังวัยดึกผู้นี้มากไปด้วยชั้นเชิงอ่านเกม และชิงจังหวะเข้าสกัดได้เฉียบขาดดีนักแล ในมุมมองของผมเขาคือกองหลังระดับโลกมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ถูกมองข้ามด้วยความดิบเถื่อนในอดีต 5. ไฮไลท์ของเกมนี้อยู่ที่ประตูนำ3-0 ถ้าจังหวะนั้นคริสเตียโน โรนัลโดเลือกตะบันเองแล้วตุงตาข่ายมันก็จะเป็นเรื่องปกติพลางทำสถิติการยิงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งประตู จังหวะนั้นใครๆก็คิดว่าเขาต้องยิงเองแน่นอน ต่อเมื่อพี่โดเลือกจ่ายให้บรูโน่กระทุ้งตุงตาข่ายมันจะเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮาจนกลายเป็นที่กล่าวขานถึงมากกว่า